เขาใหญ่ที่เที่ยวในดวงใจสุดฮอตของใครหลายคน เพราะการเดินทางที่สะดวกสบายใกล้กรุงเทพ ที่สำคัญบรรยากาศที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา และธรรมชาติสีเขียวอากาศดีตลอดทั้งปี จะเที่ยวฤดูไหนก็ฟินได้ทั้งหมดเลยล่ะค่ะ ยิ่งในช่วงวันหยุด หลายคนคงอยากไปปาร์ตี้กับครอบครัวหรือเพื่อนๆใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ชิลไปไหนเลยจัดมาให้กับ 10 ที่พักเขาใหญ่ปิ้งย่างได้ ท่ามกลางธรรมชาติแบบใกล้ชิด ซึ่งแต่ละที่คัดมาให้แบบเน้นๆ สำหรับสายปาร์ตี้ยกครอบครัว เชื่อว่าถูกใจหลายคนอย่างแน่นอน เกริ่นมาขนาดนี้แล้วตามไปเช็คอินพร้อมๆกันเลยค่ะ ประเดิมที่พักเขาใหญ่ปิ้งย่างได้กันที่ Belmont Village ที่พักสุดน่ารักสีสันสดใส เหมือนลูกกวาดบอกเลยว่าน่ารักทุกมุมจริงๆ ตกแต่งด้วยสไตล์คันทรีได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมู่บ้านชนบทในต่างประเทศ ส่วนตัวบ้านก็ดีไซน์ให้เหมือนโรงนาในอเมริกา เมื่อเข้ามาในรีสอร์ทให้ feel เหมือนอยู่ในต่างประเทศเลยล่ะค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือบรรยากาศที่เงียบสงบเป็นส่วนตัว ที่สำคัญยังอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักได้ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องพักมีทั้งหมด 43 ห้อง เข้าพักได้ตั้งแต่ 2 คนไปจนถึงกลุ่มใหญ่ การตกแต่งแต่ละห้องก็ออกแบบในสไตล์ที่แตกต่างกัน บอกเลยว่าเก๋มาก สายเซลฟี่ต้องหลงรัก อีกทั้งที่นี่ก็ยังรับรองทั้งกลุ่มสัมมนา รวมถึงการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ ส่วนใครที่อยากปาร์ตี้ปิ้งย่างกับครอบครัว เขาก็มีพื้นที่ส่วนกลางให้บริการด้วยค่ะ The Frog เขาใหญ่รีสอร์ท อีกหนึ่งที่พักเขาใหญ่ปิ้งย่างได้ ซึ่งคอนเซปต์ของที่นี่ก็คืออยู่แล้วได้สัมผัสบรรยากาศแห่งการพักผ่อน และอบอุ่นเหมือนกับอยู่ที่บ้าน สำหรับห้องพักมี 2 โซนด้วยกันค่ะ คือโซนสไตล์บ้านสวน ความพิเศษของโซนนี้คือมีเปลอยู่บริเวณหน้าบ้านทุกหลัง และอีกหนึ่งโซนเป็นบ้านพักที่มองเห็นวิวภูเขาได้แบบเต็มตา เข้าพักได้ตั้งแต่ 2-4 คน เรียกได้ว่าตอบโจทย์ผู้เข้าพักทุกกลุ่มเลยล่ะค่ะ ส่วนใครที่อยากสังสรรค์กับครอบครัวหรือแก๊งเพื่อน ทางรีสอร์ทก็มีลานกิจกรรมส่วนกลาง ให้นั่งชิลปิ้งย่างได้ด้วยนะ มาต่อกับอีกหนึ่งที่พักเขาใหญ่ปิ้งย่างได้ที่ไม่ควรพลาด อย่าง Blue Sky Villa Resort เขาใหญ่ ที่พักสไตล์บ้านเป็นหลัง ท่ามกลางบรรยากาศผ่อนคลาย โอบล้อมด้วยธรรมชาติ มีห้องพักให้เลือกหลากหลายสไตล์ โดยจะแบ่งเป็นรูปแบบห้องพัก และบ้านพักที่เหมาะสำหรับครอบครัว และชาวแก๊ง รองรับได้ตั้งแต่ 2 คน ไปจนถึง 30 คนกันเลยทีเดียวค่ะ ความพิเศษของบ้านพักที่นี่ก็คือมีดาดฟ้าพร้อมวิวภูเขาสุดอลังการ ให้เราชมแบบฟินๆ อีกทั้งยังสามารถปิ้งย่างบนดาดฟ้าได้ด้วย โดยทางรีสอร์ทก็มีเตาปิ้งย่างให้บริการในราคาเตาเล็ก 900 บาท และเตาใหญ่ 1,200 บาท บอกเลยว่าบรรยากาศดีงามมากๆ หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ก็มาเที่ยวพักผ่อนกันได้แล้วค่ะ มาเช็คอินกันต่อกับ Best Way Resort ที่นี่เป็นรีสอร์ทขนาดเล็ก แต่อบอวลไปด้วยความอบอุ่น ตกแต่งด้วยสไตล์ modern loft สุดเท่ มีสระว่ายน้ำส่วนกลางพร้อมวิวภูเขา สำหรับห้องพักมีทั้งหมด 24 ห้อง แบ่งออกเป็น 2 โซนด้วยกันค่ะ คือโซน loft อาคารชั้นเดียว เป็นวิวสวนสีเขียว อีกหนึ่งโซนเป็นโซนสตูดิโออาคาร 2 ชั้น ส่วนใครมาเป็นครอบครัว อยากพักแบบเหมาหลัง เขาก็มีโซนพูลวิลล่าแบบส่วนตัว พักได้ 6 คน มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมห้องนั่งเล่นห้องครัว สามารถปิ้งย่างได้ และมีเตาปิ้งย่างให้บริการด้วยค่ะ เตรียมแค่อาหารมาก็ได้ฟินกับปิ้งย่างมื้อสุดพิเศษกันแล้ว พาครอบครัวและแก๊งเพื่อนมาชิลกันต่อค่ะ ที่แอนตานีโฮมที่พักสุดน่ารักเหมาะกับการมาพักกายพักใจ สูดอากาศดีๆ เติมพลังใจกันค่ะ ตัวที่พักเป็นอาคาร2ชั้น ตกแต่งด้วยสไตล์อิตาลี ดูเรียบง่ายด้วยโทนสีขาว แต่ก็แทรกความสดใสด้วยสีสันของกรอบประตูหน้าต่าง สวยและชิลมากๆ ภายในที่พักสดชื่นไปด้วยต้นไม้ อีกทั้งยังมีวิวภูเขาและบึงน้ำให้มาชมกันด้วยค่ะ ส่วนห้องพักมีทั้งหมด 7 ห้อง ตกแต่งในสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เข้าพักได้ตั้งแต่ 2 คนไปจนถึง 4 คน แต่ถ้าใครมาเป็นกลุ่มใหญ่ก็สามารถเหมาทั้งหลังได้เลย สามารถพักได้ 20 คน มีห้องครัวและอุปกรณ์สำหรับปิ้งย่างให้บริการ เหมาะกับการมาจัดปาร์ตี้สังสรรค์มากๆเลยล่ะค่ะ ลิมอนวิลล่าเขาใหญ่ ที่พักเขาใหญ่ปิ้งย่างได้บรรยากาศสุดฟิน ห้องพักสวยสไตล์วิลล่าท่ามกลางขุนเขา มีห้องพักให้เลือกถึง 5 รูปแบบ รองรับได้ตั้งแต่ 2 คนไปจนถึง 8 คนค่ะ บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัว เหมาะจะมาพักผ่อนกับครอบครัว หรือจะมาเที่ยวยกแก๊งกับเพื่อนๆก็ได้เหมือนกัน มีห้องพักขนาดใหญ่ รองรับสำหรับสายปาร์ตี้ที่อยากมาสังสรรค์ปาร์ตี้ปิ้งย่างกันท่ามกลางธรรมชาติ ใครที่ไม่เตรียมอุปกรณ์ทำอาหารมา ที่นี่เขาก็มีเตาปิ้งย่างพร้อมถ่านให้เช่าด้วยค่ะ ค่าเช่าเตาละ 400 บาท สามารถสั่งชุดบาร์บีคิวจากที่พัก หรือจะซื้ออาหารสดจากข้างนอกมาทำเองก็ได้ รวมถึงมีครัวแบบเปิดพร้อมอุปกรณ์สำหรับทำอาหารครบครัน ให้ใช้ได้ตามสบายเลยค่ะ นอกจากนี้ภายในที่พักยังมีร้านอาหารและสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ให้ลงเล่นกันด้วยนะ เรียกได้ว่ามีทุกอย่างให้ครบครันจริงๆค่ะ The Air at เขาใหญ่ เป็นบ้านพักตากอากาศ โดดเด่นด้วยการตกแต่งอย่างหรูหรา สไตล์โมร็อกโก ถือว่าเป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากที่พักอื่นๆในเขาใหญ่เลยก็ว่าได้ค่ะ สามารถพักได้สูงสุดตั้งแต่ 8-13 คน เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักเขาใหญ่ปิ้งย่างได้ เพราะเขามีบริการเซตสำหรับจัดปาร์ตี้ปิ้งย่างบาร์บีคิวบนดาดฟ้า พร้อมนั่งชิล hang out ชมวิวพระอาทิตย์ตกตอนเย็น บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความฟินสุดๆ นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งไว้รองรับ รวมถึงชุดคาราโอเกะสำหรับใครที่อยากจะปาร์ตี้ร้องเพลงสุดมัน จัดเต็มช่วงเวลาของการพักผ่อนก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ ต่อด้วยที่พักเขาใหญ่สไตล์ glamping อย่างลาลามูก้าเต็นท์รีสอร์ทเขาใหญ่ บรรยากาศตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โอบล้อมไปด้วยวิวภูเขาและต้นไม้ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ผ่อนคลายใจสุดๆค่ะ การตกแต่งของที่นี่เน้นความกลมกลืนกับธรรมชาติ ทั้งสีสันและวัสดุที่นำมาใช้ โดยห้องพักจะแบ่งเป็น 3 รูปแบบ คือ Eco Safari Tent เต็นท์แบบห้องน้ำรวม Deluxe Savanna Tent เต็นท์ห้องน้ำส่วนตัว และ Loft Tree House บ้านต้นไม้ มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันจริงๆค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เขายังมีสระว่ายน้ำกลางแจ้ง พร้อมวิวภูเขาไว้ให้บริการด้วยนะ ส่วนใครที่อยากดินเนอร์ปิ้งย่าง ทางรีสอร์ทก็มีเซตบาร์บีคิวให้บริการด้วยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 2,500 บาท สามารถทานได้ 3-4 คนกันเลยค่ะ บอกเลยว่าวิวตอนเย็นสวยมากๆ นั่งปิ้งบาร์บีคิวพร้อมกับชมวิวพระอาทิตย์ตก ไม่มีอะไรจะฟินไปกว่านี้แล้วค่ะ เราขอยกให้ที่นี่เป็นอันดับต้นๆ ของที่พักบรรยากาศโรแมนติก เหมาะกับการฮันนีมูนสุดๆเลยล่ะค่ะ เอาใจสายชิคกันบ้างค่ะ กับ The Vintage Hotel เขาใหญ่ ที่พักสุดเก๋สไตล์วินเทจ ต้องบอกเลยว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่พักเขาใหญ่บรรยากาศดีมากๆ ภายในรีสอร์ทกว้างขวาง ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ ยิ่งถ้ามาในช่วงหน้าหนาว รับรองว่าฟินสุดๆ สำหรับห้องพักมีทั้งหมด 58 ห้อง 6 รูปแบบ พักได้ตั้งแต่ 2 คนไปจนถึงครอบครัวเลยค่ะ มีสวนสวยให้นั่งชิลพักผ่อน หรือจะถ่ายรูปอัพอวดเพื่อนๆในโซเชียลก็ได้เหมือนกัน อีกทั้งยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ให้ลงเล่นฟินๆกันถึง 3 สระ เรียกได้ว่านอนแช่กันจนตัวเปื่อยเลยล่ะค่ะ สำหรับสายปาร์ตี้ ที่นี่เขาก็มีลานกิจกรรมส่วนกลางสำหรับปิ้งย่าง พร้อมมีอุปกรณ์ให้ยืมด้วยค่ะ วันหยุดนี้ใครที่อยากมาพักผ่อนกับครอบครัวหรือแก๊งเพื่อน แล้วกำลังมองหาที่พักเขาใหญ่ปิ้งย่างได้ เราว่าที่นี่ก็เหมาะมากๆเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายกับที่พักสุดหรูศาลาเขาใหญ่ ที่พักสวยบรรยากาศโรแมนติกชวนฝัน ตัวที่พักตั้งอยู่บนเนินเขาทำให้มองเห็นวิวธรรมชาติรอบตัวได้แบบ 360 องศา พร้อมอากาศที่บริสุทธิ์เหมาะสำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนให้ธรรมชาติบำบัดกันค่ะ ในส่วนของห้องพักมีเพียง 7 ห้องเท่านั้น มีด้วยกัน 4 รูปแบบ คือห้อง deluxe ห้อง deluxe balcony ศาลาพูลวิลล่า และพูลวิลล่าสวีท 1 ห้องนอน ซึ่งห้องพักทุกห้องตกแต่งด้วยโทนสีขาว และตัดกับไม้สีอ่อน ทำให้ห้องดูสวยและอบอุ่นมากๆค่ะ เชื่อว่าสาย Instagrammer เห็นแล้วต้องร้องกรี๊ด รวมถึงมีสระว่ายน้ำส่วนกลาง เป็นระบบเกลือ หันหน้าเข้าหาภูเขา ดีงามมากๆเลยล่ะเธอ ซึ่งช่วงเย็นใครอยากปาร์ตี้ปิ้งย่างกับคุณแฟนหรือเพื่อนซี เขาก็มีชุดบาร์บีคิวให้บริการด้วยค่ะ คู่รักคู่ไหนที่กำลังมองหาที่พักสำหรับฮันนีมูนมาเติมเต็มความหวาน ต้องตามมาเช็คอินที่ศาลาเขาใหญ่กันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา